สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่สามารถควบคุมได้ ณ ปัจจุบันนี้ หลายๆท่านคงจะได้ยินการกล่าวถึงคำว่าโรงพยาบาลสนามอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางภาครัฐและองค์กรต่างๆ พยายามผลักดันและจัดตั้งขึ้น เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในโอกาสนี้ทางเราจึงขอมาอธิบายความสำคัญของโรงพยาบาลสนามให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ โรงพยาบาลสนามจัดตั้งขึ้นเฉพาะกิจเพื่อรองรับผู้ป่วยจากอุบัติภัยและภัยพิบัติต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินรักษา ปฐมพยาบาล เพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเร่งด่วน เช่น สถานการณ์อุทกภัย วาตภัย ภัยพิบัติต่างๆ โรคระบาด โรคติดต่อ หรือในภาวะสงคราม โดยณสถานการณ์ปัจจุบัน การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสนามมีความสำคัญอย่างไร และปลอดภัยหรือไม่เพียงใด จากข้อมูลการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ประเด็นสำคัญของโรงพยาบาลสนามคือ หนึ่ง ต้องมีความปลอดภัย เนื่องจากมีหลักเกณฑ์ในการจัดตั้ง ทั้งระบบตัวอาคาร ระบบจัดการน้ำเสีย การจัดการอากาศ ดูทิศทางการไหลเวียนของอากาศ มีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข มีการจัดโซนนิ่งให้ห่างจากพื้นที่ สอง โรคโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ ถ้าคนไข้จำนวนมากไปอยู่โรงพยาบาลปกติ จะทำให้เตียงที่เตรียมไว้รักษาคนในชุมชนมีไม่เพียงพอ บุคลากรต้องไปดูแลระมัดระวังในห้องต่างๆ ทั้งผ่าตัด ไอ ซี ยู ดังนั้นการเตรียมโรงพยาบาลสนามและรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ โดยนำผู้ป่วยมาอยู่ ทำให้โรงพยาบาลปกติสามารถบริการต่อไปได้ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ธเรศ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ขณะนี้มีโรงพยาบาลสนามจัดตั้งแล้ว แปด แห่ง ใน สี่ถึงห้า จังหวัด โดยสมุทรสาครจำเป็นต้องใช้มาก โดยทุกแห่งทำตามแนวทางความปลอดภัย ไม่มีปล่อยให้ติดเชื้อภายนอก หรือติดเชื้อไปสู่ชุมชน และเริ่มได้รับการติดต่อจากภาคเอกชนหลายรายและหลายจังหวัด เพื่อสนับสนุนพื้นที่และอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งนี้การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจะมีกลไกทำความเข้าใจกับประชาชน ผ่านกลไกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านว่าโรงพยาบาลสนามจะเป็นส่วนที่เตรียมการไว้ หากเกิดมีผู้ป่วยจำนวนมากๆ แต่ถ้าสถานการณ์ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องจัดตั้ง จริงๆแล้วคนไทยมีจิตใจอยากให้ผู้ป่วยมีที่พัก จึงไม่อยากให้เข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วไปต่อต้าน ขอฝากว่าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามก็เป็นการทำบุญ ไม่ต้องบริจาคของ แต่ช่วยกันทำความเข้าใจถึงความจำเป็นที่ต้องมีโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเราต้องการมีโรงพยาบาลสนาม เพื่อให้ผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ในการควบคุมไม่แพร่เชื้อสู่ชุมชน ดังนั้น ระบบของโรงพยาบาลสนามต้องปลอดภัยต่อชุมชน จึงเป็นที่มาของทีมคณะทำงาน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้หารือผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบาดวิทยาและด้านการแพทย์ กำหนดแนวทางการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อความปลอดภัยต่อชุมชนและประชาชน โดยหลักๆมีสี่เรื่อง คือ หนึ่ง การสนับสนุนการจัดตั้งและดำเนินการโรงพยาบาลสนาม โดยมีส่วนรวมมีการให้ข้อมูลสื่อสารกับคนในชุมชน ผ่านกลไกประชาคมท้องถิ่น และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถาม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ ยืนยันว่าเรามีการสื่อสารกัน ไม่ปกปิดข้อมูล และจะทำให้มีความปลอดภัย หรือรวมแจ้งว่ามีเหตุอะไรที่จะไม่ปลอดภัย เพื่อจะได้ตรวจสอบ หากเป็นจริงจะได้แก้ไขไม่ให้เชื้อออกมาสู่ชุมชน สอง อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม จุดที่ตั้งโดยหลักมีสถานที่ห้าแห่งคือ ที่โล่งว่างเปล่า มีความเหมาะสม ห่างไกลชุมชน โรงยิม หอประชุม สนามกีฬาที่ห่างไกลจากชุมชน ภายใต้มาตรฐานทางการแพทย์ ว่าระยะ สิบถึงยี่สิบ เมตรตามข้อกำหนด พื้นที่โล่งในโรงพยาบาล อาคารหอผู้ป่วยที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ และกรณีสถานกักกันของรัฐทางเลือก ที่เปลี่ยนแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม ลักษณะโรงแรม สำหรับรูปแบบของโรงพยาบาลสนาม เรามีการออกแบบกลางเพื่อให้นำไปปรับใช้ โดยแบ่งเป็นโซนสีเหลืองสำหรับคนไข้ ส่วนสีเขียวของเจ้าหน้าที่ และโซนสีส้มคือกระบวนการห้องน้ำและขยะติดเชื้อ ซึ่งส่วนสีส้มที่คนกังวลนั้น ทางสถาปนิกและวิศวกรมีการออกแบบให้มีระบบท่อบำบัด ที่จะทำให้ไม่ยุ่งกับท่อน้ำเสียของสถานที่นั้นๆ โดยจะมีการใส่คลอรีนและน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อบำบัด และจะทดสอบน้ำระแวกใกล้เคียงว่ามีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ภายในชุมชนหรือไม่ ส่วนโซนสีเขียวนั้น เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานมีชั้นในการเข้า สองถึงสาม ชั้น เมื่อเข้าไปในโซนผู้ป่วยสีเหลือง เมื่อกลับออกมา ก็จะต้องอาบน้ำ ถอดชุด เพื่อไม่ให้เชื้อติดเข้ามาสู่ในการปฏิบัติงานในโซนสีเขียว และคนไข้เมื่อหายแล้วที่จะกลับบ้าน ก็ต้องออกจากโซนสีเหลือง มายังกล่องสีแดงเล็กๆ เพื่อถอดเสื้อผ้า อาบน้ำ ไม่เอาเสื้อผ้าที่มีเชื้อปนเปื้อนกลับไปสู่ชุมชน นี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขออกแบบ โดยผ่านความเห็นทั้งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กรมการแพทย์ และกรมควบคุมโรคร่วมกัน ด้านสถานที่สิ่งแวดล้อมยังมีเรื่องการกำจัดขยะมูลฝอย น้ำดี น้ำเสีย สาม ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามให้เฉพาะกรณีโรคโควิด สิบเก้า เท่านั้น ที่รับการยกเว้นจากพระราชบัญญัติสถานพยาบาล ที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะเป็นผู้อนุญาตให้เกิดขึ้น โดยความเห็นชอบคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเห็นชอบเป็นผู้เลือกสถานที่ ถือว่าทำตามกฎหมายถูกต้อง สี่ การรักษาพยาบาล กรมการแพทย์ ทำแนวทางและปรับปรุงตลอดเวลา เพื่อให้คนป่วยที่ไม่มีอาการ หรืออาการน้อยปลอดภัยที่สุด หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะมีรถเอ็กซเรย์เข้าไปดูหรือรับส่งต่อได้ ยืนยันว่าโรงพยาบาลสนามมีความปลอดภัย หากเห็นแล้วไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ คุณผู้ฟังครับ จากข้อมูลที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ ทุกๆท่านคงเข้าใจถึงความสำคัญของโรงพยาบาลสนามแล้วใช่ไหมครับ อย่างไรก็ดี หากพวกเราไม่เริ่มจากการป้องกันตนเองด้วยการใส่แมส เว้นระยะห่าง หรือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางภาครัฐ จำนวนผู้ป่วยก็ยังจะเพิ่มมากขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ การรับรองผู้ป่วยในอนาคตก็จะไม่เพียงพอ ถึงแม้จะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมามากสักเท่าใด ด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ